การที่ให้เงินไปผมไม่ได้ทำบุญนะทำบุญก็ไปที่วัด อันนี้เขาเรียกบริจาค ถ้าจะบอกว่าอยากได้เงินคืนต้องบอกว่าบริจาคแล้วอยากได้คืน ไม่ได้ทำบุญเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าทำไมโลกเรามันตลกอะ่ะเอาความดีมาเป็นบังเกอร์ เอาคำว่าบุญมาเป็นมาเป็นคำพูดของการบริจาคเงินทำบุญไปวัดให้มูลนิธิคือร่วมบริจาค <laughs> เข้าใจอะไรป่ะเออแต่ว่าบริจาคแล้วมันผิดเจ้าของก็ขอเงินคืนเพราะเขาไม่บอกเจ้าของคือใครเขาไม่เคยบอกแต่เขาทำเหมือนว่าเขาเป็นเจ้าของเพราะเขาเดินอยู่ข้างหน้าเขาจัดการได้ทุกเรื่องเขาตัดสินใจได้ทุกเรื่องเขาคิดว่าไอ้นั่นจะซื้อไอ้นี่จะซื้อจริงๆเขาทำไม่ได้ไงถ้าเขาไม่ใช่เจ้าของนะแต่เขาทำแบบนั้นเพื่อสับขาหลอกให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของแล้วเราก็ให้นั่นเองจึงไม่ใช่เราจึงเอาคืนเงินบริจาคไม่ใช่ทำบุญไม่เคยคิดจะทำบุญผ่านมูลนิธิเขาเรียกว่าเงินร่วมบริจาคเธอจะบ้าเหรอเธอยังแบ่งแยกไม่ออกอีกทำบุญนู่นก็ไปนู่นไปวัดนู่นเขาเรียกว่าเงินบริจาคในใบเสร็จเขาก็เขียนว่าเงินบริจาคเธอจะบ้าเปล่าเธอรู้จักกฎหมายไหมเออเธอพูดจาไปเรื่อยเปื่อยเวลาเขาให้รายละเอียดมาก็ร่วมบริจาคใครก็เขียนว่าร่วมทำบุญหรอวะนี่ก็เพี้ยนไปหมดสมองไปกันอ้าวแล้วเขาบอกว่าร่วมบริจาคก็เงินบริจาคถ้าคุณอยากได้ใบเสร็จเขาก็เขียนว่าขอบคุณที่ร่วมบริจาคใครก็เขียนว่าร่วมร่วมทำบุญฮะ <laughs> บ้า